โอ้ย นี่ไงเล่า โอ้ยเอาโฟกัสนั่งทำอะไรเนี่ย นี่โฟกัสจำได้ไหมครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราแกะขนมปฏิทินมาใช่ไหม
จำได้สิพี่ฟิล์ม
ครั้งที่แล้วทำเองแต่ครั้งนี้เราไปลองซื้อมาโฟกัสฟิล์มลองซื้อมานี่ได้มาหลายกล่องเลยเนี่ย
เฮ้ยซื้อมาเหรอเนี่ย โอ้ my god
ฟิล์มอยากรู้ว่าข้างในเนี้ยถ้าเกิดแบบที่เขาทำมามันจะเป็นยังไง
ไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยอุ้ย
ลองไปดูอันนี้เยลลี่
มีเยลลี่อุ้ยโว้
อันนี้ก็เป็นเยลลี่เหมือนกัน
สวยนะแพ็กเกจน่ารักดีอ่ะ
นี่เป็นเยลลี่
นี่
ส่วนนี้เป็นช็อกโกแลตนี่ผมซื้อมา2อันเลยโฟกัส
ช็อกโกแลต เอ้ยใช่ช็อกโกแลตคนละอันเลยนะ
ใช่แล้วนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ฟิล์มนั่งตรงนี้ก่อน
<laughs> อะไรเงี้ย
เพราะใช่เพราะว่าจะได้เห็นฉากข้างหลังสวยๆไงโอเค
หันหน้าขากัน เออสวยๆนะ
ได้แล้วมาพร้อม
มา เรามาแกะคนละแกะสองกล่องไหม
เดี๋ยวเราจะมาแกะช็อกโกแลตนี่ซ้ำนะเดี๋ยวเราแกะสักอันหนึ่งพอ
ได้
มาทุกคนเราจะเริ่มแกะเยลลี่ก่อน
แกะด้วย
พอเหมือนกันก็มีเยลลี่ใช่ไหม
ใช่เป็นเยลลี่
ช็อกโกแลตเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวแกะพร้อมกันเลย
ใช่มาทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราหาวันที่หนึ่งก่อนนี่ไงโฟกัสเจอแล้ววันที่หนึ่งตรงนี้
โอ้โหไม่เรียงวัน
ดูซิว่าข้างในจะเป็นยังไง อันนี้เขาแกะกันยังไงอะแกะอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยแบบเป็นประตูเลย เฮ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
ได้เยลลี่
โอ้ยน่ารักอะเนี่ย
เฮ้ยน่ารักอะ เฮ้ยเป็นเยลลี่แบบนี้ทุกคน
พอแบบเป็นปฏิทินปุ๊บก็แบบเติมความหวานวันละนิดวันละหน่อย
ใช่ไหม เอออุ้ยอยากกินอะขอกินได้ไหม
กินดินี่ฟิล์มแกะมั่งนะอันนี้วันที่1นะของฟิล์มนี่อันนี้ลองแกะดูเป็นเฮ้ย
มันเป็นโค้ก
ของฟิล์มเป็นเยลลี่เหมือนกันกันเป็นโค้กเหรอเฮ้ยของฟิล์มเหมือนจะเป็นโค้กเหมือนกันหรือเปล่าดู
โค้กไหม
เฮ้ย
โค้กปะ
กินเหมือนองุ่น
เอา เกลือ เป็นโค้ก
องุ่น
เป็นโค้ก
องุ่
เป็นโค้ก
นไม่ของฟิล์มองุ่นไง
อ๋อเป็นโค้กไงมาต่อไปโฟกัสนะทุกคนเจอแล้ววันที่สองตรงนี้ เอ้ยเยลลี่ <laughs> อันนี้เป็นแบบนี้นะทุกคน
อะไรอะ มาต่อไปของฟิล์มวันที่2อยู่นี่นะดูซิว่ามันจะเป็นรสอะไร เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เป็นลูกกล่องของขวัญนะทุกคนอยากแกะออกมาให้ดูเลยนะอันนี้สวย นี่เป็นกล่องของขวัญทุกคนดูดิ เฮ้ยสีสวยมากอ่ะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ไหนลองชิมสิ เหนียวนุ่ม
ต่อได้ไหม
หอมหวานนะ
มาต่อไปวันที่สามทุกคนมีกี่วันเนี่ย
วันที่3 ปีเหมือนกัน
อ๋อเยลลี่อีกแล้วอ๋อมันเพราะมันเป็นกล่องของขวัญเยลลี่นะทุกคน
มันมี 24วันนะ ใช่แล้ว
นี่
อุ้ย
เอ้ยเป็นรูปอะไรอ่ะ ทุกคนคือรูปอะไรอ่ะลองแกะได้ไหม
ของฟิล์มกล้วยทุกคนอันนี้น่ากินอะ แต่แป๊บนึงนะเดี๋ยวเก็บไว้กัน
นี่คือเหมือนจะเป็นดอกไม้
อุ้ยดอกไม้เหรอไหนไหนกล้องดูดิ
หรือเปล่าทุกคน
ให้กล้องดูอีกรอบดีกว่า <laughs> ไม่ต้องแล้วกินไปขนาดนั้นแล้วโอ้โห อ่ะวันที่สี่นี่อันนี้ของฟิล์มวันที่สี่ แกะดูนะอย่าเพิ่งของฟิล์มก่อนเฮ้ยกล่องของขวัญเหมือนกันอันนี้เอ้ยฟิล์มอันนี้อร่อย นี่ เอาเก็บไปก่อน
โฟกัสแกะวันที่สี่นะ เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยกินเริ่มกินไม่ไหวแล้วทุกคน ไอ้กินเป็นสีม่วงอันนี้เป็นสีเหลืองเหลืองทองทองนะ
เก็บไว้กินก่อนก็ได้เก็บไว้กินก่อน
ไว้นี่แล้วกัน เก็บไว้กินบ้างเดี๋ยวมันจะหมด
สี่ ห้าห้าเนี่ยทุกคนใครเจอห้าแล้วคอมเมนต์บอกนะห้าอยู่ใครเจอก่อนผมชนะ
เจอแล้ว
ถ้าผมเจอก่อนชนะ
เจอแล้วโฟกัสชนะ
ไม่ผมเจอแล้วทุกคนแพ้ถึงแม้ทุกคนจะเจอก่อนผมทุกคนก็แพ้อยู่ดีเพราะผมอยากเจอก่อน
เอ้ย นี่เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
อุ้ยเอามาเทียบกัน
จะเป็นเลมอน
การเป็นเลมอนเหรอฟิล์มเป็นอะไรไม่รู้อะ ของฟิล์มเป็นวงกลมมาโฟกัสดูไม่ออกเลยอะ
กล่องน่ารักอะแบบเปิดมาแล้วแบบเซอร์ไพรส์
ตอนนั้นของฟิล์มคือเปิดมายังไม่รู้มันคืออะไรค่อยเปิดแล้วกันต่อไปวันที่6 6 6 6อยู่นี่
อยู่ไหนแล้วนี่
นี่ มีใบองุ่น
โฟกัสเลยไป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 เฮ้ยโอ้ยเหมือนเดิม เลมอน น่าจะเลมอนไหมเออเนาะน่าจะเลมอนทุกคนแล้วก็วันที่7ก็ตรงนี้ต่อเลยได้ไหม
ได้
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดอ้าวเลมอนอีกแล้ว ทุกคนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันหลุดแบบนี้ล่ะ
มาต่อไปวันที่7ของผมนะตอนนี้ที่มันออกมามันจะมีนี้ทุกคนมันจะมีองุ่นแล้วมันก็จะมีกล่องขวัญแล้วก็มีกล้วยแล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้อันเนี้ยทุกคนลองทายไหมว่าเป็นอะไรผมขอทายว่าเป็นกล่องขวัญ ทุกคนทายว่าเป็นอะไรครับ
แต่วันที่8อยู่ไหน
โอ้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ทุกคน ผมว่าต้องแกะให้ดูแล้วว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ
อ๋อมา
ของการเป็นอะไร
อะไรอ่ะ เขาคือวันที่อะไร
ฮะที่7เนี่ยของผมคือเนี่ย คืออะไรอ๋อมันคือ
ตกแต่งต้นคริสต์มาส
กระดิ่งเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกตกแต่ง
ลูกตกแต่งของขวัญคริสต์มาสนะทุกคนอันนี้
วงกลมที่ตกแต่งของคริสต์มาสทุกคนเราจะมาเปิดวันที่8กันนะทุกคน
เปิดด้วยแล้วมันคือสีอะไร แล้วมันคือสี
อันนี้แกะยากอ๋อแกะแล้วฮะ
แล้วมันคือสีอะไร
สีม่วง
เดาอ่ะ
ใช่
เป็นสี
สีเขีย
วายเดาผิด
วอุ้ยอันนี้เป็นดาว คุณมองออกไหม
ไม่โอ้มองไม่เห็น โห
ต่อไปวันที่อะไรอ่ะที่10หรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าอะไรพิมพ์แกะ
น่าจะวันที่10แล้วแกะไปมั่วๆเลยแล้วกันนะทุกคน
นี่ละ <laughs> แกะไปเยอะมากเลยทุกคนซึ่งผมเพิ่งเห็นนี่มันมีข้างหลังบอกอยู่ปะโถ นี่ องุ่นมันปอกเปลือกได้กล้วยก็ปอกเปลือกได้มันเป็นเยลลี่แกะเปลือกแต่อันที่ผมสงสัยมันคืออะไรมันคือพีชทุกคนมันแกะเปลือกได้เหมือนกันแล้วก็มีอันนี้ mango กองขวัญก็แกะเปลือกได้เหมือนกันเพิ่งรู้งั้นแกะได้เปล่า
ได้ซานตาคลอส
งั้นแกะได้เปล่า
แต่มันก็แกะไม่ได้แต่มันก็นุ่มนิ่มนี่ทุกคนมันเป็นซานตาคลอสแล้วก็เป็นหมีนะ
วาย
นี่สองอันสุดท้าย
อันนี้คืออะไร
อันนี้มันจะยังไม่แกะไหม อึ๊บ นี่ซานตาคลอสสีแดง
ของบีมอะไรไม่รู้อะ มังคุด
นี่นะทุกคนก็เป็นเยลลี่กล่องแรกที่เราแกะออกมาว้าว
โอ้ยไปกัดแยกอะไรมาแล้วเหรอเนี่ยยังไม่ได้แยกเลยอะ
ใช่แยกไว้แล้ว
นี่ดูเรามาดูของผมกันบ้างดีกว่าผมมีอะไรบ้างโอ้ยกัดโอ้ยกินพื้นที่หรือเปล่า
น่าไม่กินหรอกกินได้เดียวเอง
โอ้มันกินไปหรือเปล่าวันนี้
กินไปแล้วหิวเลย
เออหิวเพิ่งกินไปไม่ใช่หรอ
เนาะ
นี่เลยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะว่าของผมอะไรเยอะที่สุดนะถ้าเกิดไม่รวมอันที่ผมกินไปว่าผมจำไม่ได้เหมือนกันผมกินอะไรไปนะครับทุกคนนี่เลยโอ้ยมะม่วง3อันนี้ลูกพีช5กล่องของขวัญ3องุ่น5กล้วย5นะทุกคน โอ้ยแล้วของกันเนี่ยโอ้โหเรียงสีสันสวยสดใสเลยนะเนี่ย่
ใช มี
สีสันสวยสดใสจัด
เลมอน3
มะขาม4
หมีโครา
5
หมีโครา3หมีเขียว <laughs> หมีเขียว1
4 ผมไม่ต้องนับแล้วโฟกัสนับช้าเกินมานี่ต่อไปเรามาแกะอันนี้เลยดีกว่าทุกคนนี่คือขนมช็อกโกแลตคิทแคทนะครับ
อ๋อเหรอ ที่เรา ไม่เป็นช็อกโกแลต
นี่ตามคอนเซ็ปต์เขาคิดจะพักคิดถึงคิทแคทไป
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ครับเริ่มเลยดีกว่าเฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อะไร
มันมีข้างบนอ๋อมันคือวันเหมือนกันแค่เป็นแนวนอนตกใจเมื่อกี้เห็นข้างบนมีเลข
ทุกคนคือกล่องนี้เราชอบมากทุกคนเพราะว่ากล่องเขาน่ารักมากๆเลยอ่ะ
ดูซิว่าเราแกะมาเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่านะทุกคน
มาทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มจากวันที่1ก่อนเลยเป็นแนวนอน
ไหนก็ขอดูวันที่หนึ่งก่อน เฮ้ยเป็นอันเนี้ย
อุ้ยตายแล้วค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเหมือนกัน
เหมือนกันปะ เราลองแกะได้ไหม
อยากกินอ่ะอยากกินอ่ะ
อยากลองกินเนาะ เฮ้ยของบีมเป็นถุงเท้าวันคริสต์มาสโฟกัส
เป็นกวา
เฮ้ยไม่เหมือนกันด้วยมันสุ่ม
ง ว้า
มันสุ่ม มันสุ่มทุกคน
กินเลย
กินเลย
อิ่มแล้ว
อร่อย
<laughs> จะโดดทำไม
อร่อยไง นะเดี๋ยวเรามาแกะกันทั้งหมดเลย
รีบอ่ะรีบเลย
ไปดีกว่า ว้าวเย้เย้ โอ้ว้าว
อืม
โฟกัสแกะเรียงตามไหนเนี่ยตามวันหรือตามข้างบน
ตามข้างบนตามข้างล่าง
ตามซ้ายตามขวา
นั่นแหละ
กูไม่มีอะไรให้แกะ อยากรู้ไปหมดเลยนะคือเขาไม่มีบอกนะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นลายอะไรทำให้เราลุ้นตลอด
เฮ้ย ซันตาคลอส
ฮะ รู้ได้ไงอ่ะ
เก่งไง
ไหนลองแชะลองฉีกออกมาสิ ฮะ secret เหรอ
Secret
โอ้ย secret ทุกคนได้ช็อกโกแลต
เราได้ secret อุ้ยเปิดมา
secret ถึงแม้เขาจะไม่เคยบอกก็เถอะแต่มันคือ secret โอ้ยนี่ secret เก็บไว้ในถุงได้ราคากว่า
อร่อยจังเลย
อร่อยไหมยังไม่กินอ่ะกินก็ได้เราจะมาแกะ secret กันนะครับทุกคนเพราะว่าอันอื่นเนี่ยเขาแบบปิดไว้หมดเลยนะแต่อันเนี้ยมีแค่รูปที่เปิดเผยมาเดียวแสดงว่าเป็นอะไรเป็น secret ไงอันที่มันไม่เหมือนกับคนอื่นนะทุกคนเรามากินนะว่ารสชาติ secret จะเป็นยังไงนะ นี่โอ้ยซันตาคลอสใส่หมวกอะลองกินลองกินเอ้ยรองเท้ามีชื่อแบรนด์เขียนไว้เขียนกิน รสชาติ secret จะไม่เหมือนกับอันอื่นนะ
ทำไมมันเป็นยังไง
มันจะพิเศษกว่า
ว้าว
เพราะมันเป็น secret ทุกคนเย้ แล้วก็เงียบไปเลย โอ้ยเขาให้มาแบบ
แล้วทำไมได้ secret เดียว
โอ้ย โอ้ยเอาต่อโทษทุกคน ไม่ได้ตั้งใจ อุ้ยแต่เขาเรียงมาแบบดูดิใส่พอดีเลยน่ารักจัง
น่าจัง
เนี่ยพอดูเนี่ยพอดูเนี่ยเวลาเขาเรียงมา
เครียด หรือว่าจะเปิดทีเดียวเลยทุกคน
เฮ้ยพี่ก๊อฟ
มันจะมี secret อีกไหม
เฮ้ย
<laughs>
หมดแล้วเด้งทำไมเนี่ย เอาจริงนะเนี่ยดูกล่องเนี่ยมันดูแบบเอาไปใส่แบบ DIY อ่ะคือแบบเพื่อนๆเอาเนี้ยไปทำของเล่นกันได้ต่อเอาไปใส่ช่องน้ำเอาไป
เอาไปจากห้องน้ำ
ใส่ตกแต่งเป็นห้องเอาไปแบบตกแต่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบจิ๋วๆน่ารักเอามาวาง
แต่สภาพนี้น่าตกแต่งแต่สภาพนี้น่าจะตกแต่งไม่ได้
เฮ้ยขำอะไร ไม่เอาในกล่องนี้ไง อันนี้เนี่ยอันนี้เอาเก็บไว้เล่นอ่ะเอาไปทำบ้านบาร์บี้ตอนป.3 ที่กาชอบอ่ะ
และนี่นะทุกคนก็เป็นขนมปฏิทินที่เราสุ่มกันในวันนี้โอ้โหเต็มไปหมดเลย
คือข้างในเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะที่เราเจอเมื่อกี้ก็เป็นถุงของพิมเจอเป็นถุงเท้าแล้วก็ secret เหมือนกันแล้วก็โฟกัสไปเลย
<laughs>
โฟกัสไปเลย
เป็นกวางแล้วก็ secret
ไม่มีใครบอกนะว่าเป็น secret ทุกคนผมพูดกันมาเองนะครับทุกคน
secret <laughs>
เราลองแกะอีกสักอันนะว่าเป็นอะไร
ถ้าเป็นซานตาคลอสอะ
เฮ้ยเขาบอกว่า secret มันจะเป็นต้นคริสต์มาสนะเนี่ยโอ้ต้นคริสต์มาสโอ้ secret
ว้าย
เป็นไร
เอว
เฮ้ยเอวเหรออันนี้เป็นรอง secret นะไม่
อันนี้ก็ secret อันนี้ก็ secret
secret
มัน secret
เพราะการได้ตัวอ่อนกว่าฟิล์มไม่ secret
ไม่ใช่ประกันได้ secret
เอาเป็นว่าทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย <coughs> โฟกัสไปหา secret ต่อดีกว่า
เออ
<coughs> ไหนซีขูด
อืม
เลี้ยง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 
อืม อืมอืม อืม หมาหายหมดละ
เฮ้ยเดี๋ยวขโมย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน